สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมัดรวม4ลาวเนาะจะมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้ะมีลาวสตาร์ ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP งวดประจำวันที่ 8 เดือน 4 2565 แต่ก่อนเราจะรับชมแนวทางเราก็มาเบิ่งผลวันที่ 7เนาะจ้ะผลวันที่ 7 ลาวสตาร์326 กับ 19 326หลุดเนาะจ้ะส่วน19เนาะ19เข้าเด่นเก้าเด่น1วิ่งรูดเนาะจ้ะส่วนตัวจอเฮาเข้า91เนาะ ส่วนลาว VIP 856 กับ 98 856เนาะหลุดเนาะจ้ะส่วน 98 เข้าตัวเจาะ 98 ตรงๆนะจ๊ะส่วนสตาร์ VIP 306 306 ก็หลุดเนาะ47 47 มาในตารางนะจ๊ะ ส่วนสามัคคี VIP 161 161 เข้าเป็นเด่นวิ่งเนาะจ้ะเด่นวิ่งรูด แต่ตัวเจาะบ่เข้าเนาะส่วน 91 91 เข้าเด่น 91 วิ่งรูดมาตัวเจาะเนาะจ้ะ91 เข้าเป็น 2 เด้งเนาะ เขาลาวสตาร์19มาสามัคคี VIP กับ91เขาเป็น 2 เด้งเนาะจ้ะตัวเจาะเฮาเข้าไป 3 คู่เนาะจ้ะ1991 กับ 98 เนาะส่วนตารางมา 47เนาะจ้ะตัวเด่นเฮากับเขาเด่นเก้าเด่น1เนาะจ้ะ ลุ้นตัวตามตัวของวันที่ 8 จ้าก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางเนาะ วันที่ 8เนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แนวทางเขาหลุดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทาง ส่วนตัวเด่นเนาะจะให้เด่น97เนาะจะ97วิ่งรูด ตัวเจาะมี92 93 96 97เนาะส่วน7ก็จะมี71 72 76 77ส่วนตารางมี2มี6มี1มี3เนาะสามารถนำไปวิ่งรูดได้เนาะจะสายวิ่งรูดหรือว่าจะจับ2ตัวในนี้ได้เนาะ สูตร2ตัวก็ต้องเน้นไปกลับเนาะจะบ่ว่าแนวทางใดกะ2ตัวก็ต้องกลับนำเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นที่แอดมินเน้นให้ก็จะมี93 97เนาะ71 76อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะตัวเด่นนะจ๊ะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้ก็ถ้ามีตัวมักตัวชอบอยู่แล้วก็นำตัวเด่นไปจับใส่ได้เลยเนาะส่วนวันที่8เนาะมัดรวม4ลาวก็ขอให้มีโชคมีลาภนะจ๊ะลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะจ๊ะสวัสดีค่ะ